สวัสดีครับอยู่กับผมเด็กน้อยบ้านนา
พี่ครับอยู่กับผม อีกน้อยบ้านนา
วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด
มาชีวิตรอด
นอกบ้าน1วันนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้ครับ มีนี่ครับ
ก็สองคนเหมือนเดิม
ที่ตอกเสา แล้วก็ เราหาเสียมไม่เจอแทนนี้แทน
พ่อ
ใครได้ก็มีจอบ แล้วก็มีมีดมีผ้า <laughs> เดี๋ยวเรามาเป่ายิงฉุบเอานี่จะจับฉลากดีครับ เป่ายิงฉุบนะครับโอเคครับมา ยังยิงยาวก็กระเป๋ายิงฉุบตาเลือก กันอีกก่อน นี่
หยิบไปเลย
กูต้องได้อันนี้สินะ อันนี้ต่อไง ยังยิงยาวก็กระเป๋ายิงฉุบ ชุบ นาว ต่อไปเลือกอันนี้กูได้อัน เอาอย่างดีนะ อันนี้ดีกว่า <laughs> จิ้วได้นะ แล้วสุดท้าย ยังยิงยาวมากระเป๋ายิงฉุบ
อย่างยิงยาวว่ากระเป๋ายิงฉุบ
กลัวนี้หักไปเท่านี้ <laughs> กลัวหักเว้ย อันนี้ดีกว่า
ช่าง
อุปกรณ์ไม่เห็นดีเลย
ชิงด้วย
ทำไมมึงไม่เอาไม่ไหว
ตายคนถ่ายคลิป
ไปครับเดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์ทำเสาบ้านกัน ไปครับตะกล้องลุกดีครับนอนเปทำไมครับลุกดี โอเคนะครับเราก็จะไปหาพื้นที่กันเลยครับตามมาเลยครับตะกล้อง
อุ้ยเสียงอะไรอะ
เดี๋ยวเราตัดไปตอนถึงกันเลยครับ ฮะ ไม่ตัดหรอครับนึกว่าจะตัด นึกว่าจะตัดสักหน่อย หนักที่ผาย หนักตกไปเยอะ
มีโอกาสได้เราถูกจริง
ผมจะเอาตรงนี้นะครับแถวนี้
โอ้ก็คิดไว้
เอาตรงไหนดีวะ เอารถไถไหม ทำตรงไหนดีเนาะ เห็นมีเลย ทำตรงนี้ก็ได้เว้ย ทำตรงนี้ก็ได้ ทำตรงนั้นเลย แล้วก็พวกเราเลี้ยงวัวกันด้วยนะครับ
เราเลี้ยงวัวกัน
โอเคนะครับเราไปหาอุปกรณ์กันเลยไป นี่ไปด้วยเลยครับ ตอนคุณจิ้ว เอามีดไปนะครับไปหาอุปกรณ์กัน
ปวดเยี่ยว
อันดับแรกเราต้องตัดเถาวัลย์ ใช่เถาวัลย์ไหมนะครับ ผมไม่พูด มันจะตลกนิดหน่อย
ภาษา
กลาง
กลาง
เรียกว่าเถาวัลย์
เรียกว่าเถาวัลย์ ภาษาอีสานเรียกว่า
ภาษา เรียกว่าเครือไม้
เครือไม้
เครือไม้เฮ้ยเนาะ ตลกตรงไหนวะเนี่ย นี่ไงครับผมจะตัดเลย
เราจะมาแกล้งคอปเตอร์กันนะครับ รู้จะตลกแค่ไหน แผนการไม่สำเร็จนะครับ ไม่เป็นไร
มันไม่พูดงูครับ มันไม่พูดงูครับ มันไม่สำเร็จครับ อะไรครับ ขอให้ติดตามใน EP ที่2นะครับ เพราะว่า EP นี้ แบตกล้องใกล้จะหมดแล้วนะครับ แล้วก็ชาร์จแบตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ทำนาน โทรศัพท์จะดับ <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆเลยครับ หาไม้ก่อนครับ ไม้สั้นเกินโอเคนะครับ พูดเบาๆนะครับเดี๋ยวจะแกล้งกิวคืนนะครับ แกล้งว่ามีงูนะครับ นั่นกลับมาก่อนครับเดี๋ยวผมทำท่าสร้างบ้านต่อไป อะไรดีครับ ก็ตลกเลยครับท่านผู้ชม มันแกล้งผมไม่สำเร็จผมแกล้งสำเร็จ จ้างมันต่อดีกว่า งูปลอมงูปลอมงูปลอมเสือกเสือกเสือก ตื่นเสือกยุ เสือกเสือกเสือก
ช่วยกันหน่อย
อย่างคือนะ อาชีพมวยรวยรวยอาชีพรวยรวยช่วย ขุดลึกไม่ได้ดินแข็งชิบหาย โอ้ยเนาะ ไปสัมภาษณ์คุณจิ๋วหน่อยครับ
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
ทำไมถึงเหนื่อย
วิ่งหนีงู
โดนคนแกล้ง
หายใจแบบแห้ง ต้องการน้ำไหมคะ
ไม่ต้องการ
แต่ต้องการความเหนื่อย แกล้งคุณจิ๋วก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยไม่อยากจะโม้
ไม่อยากจะมา
โม้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวโดนแบน
หนูได้
จิ๋วของมาเปลี่ยน ตองเข้าให้จังแสนติดล่ะ
ทำได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่านั้น
ต้องเพลงอะไรวะ
ให้ฉันก็ ไปซิ ไม่ใช่ จนสุดท้าย โอ้ยเบ ตัว
ไว้เป่งเก่งขาสั้น
ว่าเรานั่นคือ นักเลงขาสั้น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  เราจะมาดู เราจะไม่ถามเจอว่า ทำอะไรนะ
เป็นยังอยู่อยู่นี่มึงบ่เห็นกูอะไรกู มึงเห็นกูซักผ้าบ่ด้วยนี่
นึกว่าไอ้ถุงหนามเว้ย
งามยัง คนกำลังแก่เสือก หัวเป็นตะเต้ไข่หำแต่ครับพี่น้อง อันนี้บ่มัดเดี๋ยว เป็นตายูเลยครับพี่น้องเอ้ย ทุกคนดูครับ คานบ้านเรา
ใจไหม
โอ้ คิดตรงนี้ เดี๋ยวครับให้ผมถามทุกคนหน่อยครับ
ตัวแล้ว
มันจะนอนยังไงครับนั่นน่ะ
โตเพิ่นน้อยแหน่ก็ไค
ผมบอกให้ทำจริงจังไม่ได้บอกให้ทำเล่นๆมันก็ทำไปเล่นๆโอ้โห
คนนี้ มัวแต่ร้องเพลงนะคะ ไม่รู้จะทำบ้านยังไง จะนอนยังไงล่ะคะ
ก็นอนอย่างนี้
ระวังงัวซน เดี๋ยวมาอาศัยอยู่กับคอปเตอร์
จ้ะ
ไป รถยังวะน่ะ ไอ้นี่ก็ตายวะ นี่คนขับวะ
ครับเป็นเหรอ
โอ้ยมันจะตายวะกูตายแล้วอย่ามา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 ไปไป
มันเป็นไรครับทุกคน คนบ้าอะไรกลัวรถไถ มันก็จอดอยู่นิ่งๆดูดิครับ โอ้ย ผมเบื่อคนอย่างนี้จริงๆเลย อยู่เฉยๆก็ฮี่กับกับฮี่กับกับครับ
ทำไมมึงไม่มา ทำไมมึงนิ่ง ทำไมมึงนิ่ง ทำไมมึงไม่หามาส้นกูเลย
เห็นผีบ้าบ่
เป็นพี่บ่าวปะครับพี่น้อง
จิ๋ว ถามแหน่ เป็นบ้าบ่
ไม่ได้เป็นบ้า
เป็นหยังซั้น
ตื่น
ตื่นขึ้นมายามเช้า แม่ไปไหนล่ะคะ
ก็อยู่เลื่อน ดูนี่ดูเถียง
เลารู้บ่ว่าลักมาเล่น เจ้าของแฮ่งเป็นบ้าอยู่ บ่รู้จักทางเมือเดะ
เจ้าหูอยู่
จักบอกเลาบ่บอก
บอก
เดี๋ยวเลาก็มานำ เลาสิว่าเห็นบักผีบ้าบ่
เนาะ
เอาคุณได้สินอนจังไหนล่ะ
ผมควรต้องถามคุณมากกว่าว่าคุณจะนอนยังไง
เอาก็นอนแบบนี้ดิ
จะง่ายทำไม
นอนอยู่นี่แหละ
เพราะงั้นผมก็นอนอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมนอนอย่างนี้เลยครับ
นอนอยู่นี่อ่ะ
ไปสตาร์ทเครื่องแล้วรีบตั้งนะครับตากล้องเดี๋ยวผมจะขับ ตรงนี้สบายกว่าเยอะเลย
เช้าด้วยวะเนี่ย
ผมไปทำบ้านต่อดีกว่า
โอ้ยเช้าด้วยวะเนี่ย โอ้ยเช้าด้วยวะเนี่ย เช้าด้วยวะเนี่ยใครมันจะขับรถไถวะ
บ้านเหรอบ้านอยู่นู่นลืมโทษลืม
อะไรวะ มึงนี่วาย กูหักเลย
และคานบ้านผมไม่มี
กูจะเข้า
เดี๋ยวผมไปหาคานบ้านกันครับ เอา ผ้าหาย ผ้าหาย
พูดพาอยู่พูด
เออวะ เอายังไงดีวะคานบ้านเนี่ย
เล่นแบบหนังไว้แบ่งเยอะครับเด้อ
แล้วนะครับ ทำไมตะกล้องตามแต่ผมเมื่อกี้
ว้ายปวกปวกปวก ปวกเว้ย ฮ่าฮ่าฮ่า กูนอนแบบนี้เลยแล้วกัน
ครับ เท่านี้ เนี่ย
ว้ายปวดกัดกูขวดแม่
เท่านี้เหรอครับ
กูเห็นอยู่หมองอยู่ต้น
ฟังหายครับ
กูมาอยู่แล้วหมองนี้
อ้าว ใครขโมยฟางไปวะ
ไม่มี
เหมือนตา โอ้ อยู่เอ้ยมึง
โอ้บ่ได้ขโมยไปใส่เลย
คือมาอยู่นี่ได้
โอ้ยบ่ได้มันน่ะเฮ็ดอยู่หมองหันอยู่ ง่า
ตอนแรกแกงเนื้อพี่น้องเอ้ยอยู่นี่
ว้ายคนบ่ได้ตัวเด้
ข้อยแหลต่อ
พอแล้วต่อแต่ว่าได้ตอนเลย พอแล้วต่อ
กีตาร์ข่อยนี่ ก็อยากจะเข้าไป ไปพูดคุย เห็นดีตรงลุย แล้วไม่อำเนี่ย ก็ให้มันโลกไปลายแค่ จะ เริ่มปลา
ทำไมดูแต่ผม
ผิดบัตรช่วยเขาตื่นนะ เพื่อเขาตื่นอยู่นะไป
ยังไม่นั่ง
ไม่เห็นช่วยเนี่ย
โอ้โห เพื่อนผู้เดียวกันเลยเหรอดอก
ได้
เดี๋ยวใช้ข้าม ก็เตอร์ขออยู่นะ เออ มันจะอัดสามคนเลยบ่นี่ แล้วกล่องก็จะอยู่นำ
คอยอยู่หมองนี้
โอเคทุกคนอยู่นำ อยู่ยังหูปะ
อยู่ยัง
อยู่ทางหลังคา เออทุกคนอยู่ให้อยู่ให้อยู่ทางนี้นี่
เออ
อยากอยู่ไปหาตะปูมากันสามารถตอบ ตะกล้องให้อยู่ด้วยไหมครับ ไม่อยู่
กูเลยว่า
เลิกอยู่นอนทั้งนี้แล้วบางฝนตกเด้อ
โอ้ยสบายมาก คุยเรียกเล่นน้ำฝน
ฝนมันบ่ตกดอกครับ ตะกล้องก็บอกไปจัวเมียเมียมัวมัว สะเลยลัวเคลียร์ฟัว ทำไมผมทำ ไม่ได้ ทำไมทุกคนมันนั่งไม่ได้ล่ะมันตำหัวผมเลย เดี๋ยวผมทำใหม่
เพลงเพลงเพลง เพลง เพลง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 
เอาขึ้นมาดิ ทุ่มดิน มัดตรงนี้ก็ไม่ได้ มัดยังไงครับ มัดไม่เป็น มัดเท่านี้นะ อะไรมาปวดขี้ปวดขี้แถวนี้ครับ นี่ปวดจริงหรือปวดปลอมครับเนี่ย ทำตรงนี้นะ เอาท่อนี้เดี๋ยวเพราะว่าอยู่ไปด้านนู้นด้านนี้ไม่ได้อยู่ ด้านนี้เอาขา
เพิ่งไปขี่มานะครับทุกคน เดี๋ยวคอยไปเฮ็ด ไปหาข้าวใหม่มาเฮ็ดการช่วยเจ้า
มันเห็ดแล้วเอางาใหม่มันเห็ดได้แล้วหรอครับ โอเคเอางาแล้วก็ไป
เฮ้ย เอาอยู่บ่ สีเขียน
ทุกคนครับ หัวเราะอะไรครับ พอ
เอาอยู่ตัวหน่อย
ฮะ เอาตัวเล็กมาก่อน อันนี้ไม่ได้อะครับ
อีกตัวหน่อยนั่งกันเนี่ย
อันนี้ทำไงวะ นอกนั้นใช้ลายปิด
ใช่ไหม
ได้แล้ว
ได้ได้
สภาพนี้ผมว่ามันน่าอยู่ไม่ได้
อยู่ได้
ผมทำอันนี้ไม่เท่ากันนะ ยังเลย
โอ้ยอยู่ได้เหรอครับเตอร์ นี่ บรรยากาศบ้านนา
สิ
เรามาลองนอนกันนะครับ เขาตากู ดินคูเขาตากูโคตรเท่ กูไม่ทำแล้วกูไม่อยู่แล้ว โอ้โหนอนเป็นอะไรแบบนี้
โอ้ยนอติอยู่เอ้ย ทุกคนครับ คนทำไม่ได้นั่ง แต่คนที่เกียจทำได้นั่งเฉย มีช่องนะครับ บ๊ายบาย ถ้าทุกคนอยากดูแบบนี้อีก ก็กดติดตามเยอะๆ กด
กดเจอกดไลค์
ไลค์กด
แชร์
กระดิ่งแจ้งเตือนและเลือกเป็นทั้งหมดด้วยนะครับ
ใครบอกว่ากูนอนวะ กูปวดเอวด้วยซ้ำ
อย่าลืมกดไลค์
ไลค์ กดแชร์
กดแชร์กดกระดิ่งและเลือกเป็นทั้งหมดด้วยนะครับ
ชาหนึ่งชาด้วย
และถ้าชอบเรามากๆ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อะไรวะ